สวัสดีค่ะ น้องอิง เด็กหญิงอลิน สุขสำราญ รหัสสมาชิก หกสี่ เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองสาม น้องอิง เป็นสมาชิกทางชมรมเยาวชนคนเก่ง ภายใต้สมาคมวิชาชีพผู้สื่อข่าวแห่งประเทศไทยค่ะ และได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กเก่ง มากความสามารถ และเป็นเยาวชนดีเด่น ด้านการแสดง บันเทิง และความสามารถต่างๆค่ะ และเป็นทูตวัฒนธรรมแห่งสยาม ซึ่งเป็นตัวแทนในการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยค่ะ วันนี้อิงก็จะมาชวนเพื่อนๆ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทางชมรมของเรากันค่ะ ทางชมรมของเราได้จัดกิจกรรมไว้มากมายรอเพื่อนๆอยู่นะคะ ในขณะนี้ทางชมรมได้จัดกิจกรรมออนไลน์ให้เพื่อนๆมาร่วมสนุก ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กันค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Facebook Page ชมรมเยาวชนคนเก่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆจากทางชมรมของเรากันนะคะ อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ